ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับทางนัานของคณะรัฐมนตรีเองนะครับก็มีมตินะครับเห็นชอบเดินหลากหลายประเด็นด้วยกันวันนี้ก็จะนำคุณผู้ชมนะครับมาติดตาม2ประเด็นสำคัญด้วยกันครับโดยเรื่องแรกก็คือเรื่องของแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2อ2 5นยนะครับโดยดึงดูดนักท่องเที่ยวทั่วโลกขณะที่จังหวัดภูเก็ตเองครับก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดงานภูเก็ตพรานกัลเฟสติวัลในปลายปีนี้ครับโดยได้มีการตั้งเป้านะครับสู่ World Festival Destination ในระดับโลกครับ คณะรัฐมนตรีครับได้มีมติเห็นชอบแนวทางความร่วมมือการจัดทำแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year 2025รวมถึงการมอบหมายให้กับหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนที่เกี่ยวข้องได้มีการพิจารณาดำเนินการตามแนวทางการขับเคลื่อนบูรณาการการท่องเที่ยวภายใต้หัวข้อ Amazing Thailand Grand Tourism s p o s p o ร์ตเย2025แล้วก็มีการแจ้งผลการดําเนินงานนะครับให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาทราบตามที่คณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติเสนอครับขณะเดียวกันครับในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตทางนั้นของสมาคมพนรัรกันได้ร่วมกันกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และสมาคมการค้าส่งเสริมการจัดงานมหกรรมและเทศกาลนานาชาติไทยก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในการจัดงานเทศกาลภูเก็ตพรานกันเฟสติวัล2025หลังจากที่คว้ารางวัลระดับเอเชียนะครับก็คือเอเชียนพินาเกิลอวร์ดครับจากสมาพันธ์ผู้จัดงานมหกรรมและเทศกาลนานาชาติเอเชีย โดยในปีนี้นะครับก็มีการจัดงานครับภายใต้แนวคิดอะไรครับคุณวรวรรณครับเขเป็นแนวคิดใหม่คะ่ะที่มีการคิดขึ้นมาก็คือ Island of a r t t i c นะคะเป็น การต้อนรับไทยแลนด์เบเนเรสภูเก็ตปี2025ที่จะเกิดขึ้นในปลายปีนี้ก็คือปี2568แล้วก็เป็นการประกาศสักดาหถึงเมนูโฮมคุกด้วยค่ะ uh. ให้เป็นตำนานสู่เมนูโลกก็คือมี่ฮกเกี้ยนภูเก็ตนั่นเองที่จะไปสู่รางวัลกิน n นส s s เวิร์ r เรคคอที่สำคัญเลยค่ะจะได้พบกับขบวนที่ยิ่งใหญ่จาก Festival ก้าวสู่คาร์นิวัอย่างสมบูรณ์แบบโดยมีการคาดการเอาไว้ค่ะว่าผู้ที่มาเข้าร่วมขบวนนะคะจะ มีมากกว่า2,000คนด้วยกันพื้นที่ชมสำหรับนักท่องเที่ยวกว่า15,000คนก็มีการคาดการเรื่องของรายได้นะคะว่าจะมีเงินสะพัดมูล,ลค่ากว่า400ล้านบาทค่ะ ในรายได้ของเมืองในในห่วงนั้นเนี่ยที่มีการแต่งตัวเองรายได้ตั้งแต่รายได้ของการจัดชุดแต่งตัวค่าเชื้อเพลิงค่าอะไรต่างๆเยอะะอยู่แล้วผมว่าไม่น่าจะน้อยกว่า400ล้านใน<อ>ในในมวันนี้แล้วก็ขนาดโดยการทีตรงนี้เป็นภาพภาพใหญ่ที่ภูเก็ตอาจจะเป็นต้นแบบหรือเป็น best p r a c t ของประเทศไทยภูเก็ตพูลแอนด์เฟสติวัลเนี่ยเป็น,เป,นเป็นเขาเรียกได้ไหมคะเป็นเฟสติวัลเป็นงานเทศกาลนะคะที่เราวางหุดหมายว่าจะทําอย่างไรให้ได้มีการรับรองของโลก ของสาคลนเพื่อจะได้เขาเรียกว่าอัพจากงานอีเวนต์ธรรมดาขึ้นมาเป็นงานเทศกาลให้ได้แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ2ปีที่ผ่านมาเราชนะในเรื่องของเอเชียฟิลิฟเวอร์ลปีถัดมาเราก็ระดับโกลเลยก็คือระดับโลกนะคะปีนี้เราก็หวังไว้ว่าเราก็สัปมิดไปว่าถ้าเราได้เวิลด์อีกครั้งหนึ่งของการพัฒน,นาการในการจัดงานเฟสติวัลครั้งนี้ก็จะประสบความสำเร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการขับเคลื่อนเมืองต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อจะได้เป็นมอร์ดกับลูกหลานของเราได้